สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้นะคะครูมีนจะมาพาเด็กๆทำใบงานหน้าที่1นะคะ นั่นก็คือเขียนคำไทยตามภาพนั่นเอง พร้อมแล้วหนูเปิดใบงานไปหน้าที่1เลยลูก ให้เปิดมาหน้านี้เลยนะคะ หน้าที่1นะ มันจะค่อนข้างยากนิดนึงนะคะลูก เพราะว่าเป็น คำศัพท์ของอนุบาล3เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันเลยนะคะ รูปแรกเป็นรูปหนังสือ หนังสือ เขียนยังไงคะ สะกดยังไงลูก หอนออะงอหนัง สออือสือ หนังสือที่คุณมินเคยสอนไปใช่ไหมลูก ไม้หันอากาศมันมาจากสระอะสองหัวนะคะ ซึ่งมันบินไปอยู่ข้างบน เพราะว่ามันมีตัวสะกดก็คืององูเข้ามาแทนที่ใช่ไหมลูก นะคะ สระอะมันก็เลยบินขึ้นไปอยู่ข้างบน ไม้หันอากาศตัวนี้ก็มาจากสระอะนั่นเอง เวลาอ่านเราจึงอ่านว่า หอนออะงอหนัง สออือสือ หนังสือ นะคะ และสระอือจำได้ไหมว่าเราไม่อ่านออ่างเข้าไปด้วยแล้วนะคะ เพราะว่าออ่างไม่ใช่ตัวสะกดนะคะ เป็นแค่ตัวกำกับนะคะลูก ต่อไปเป็นรูปชามนะคะ ชามง่ายมากเลย ชออามอชาม ชออามอชาม ต่อไปนะคะ เป็นรูปนกนะคะลูก นกนก นกนก เดี๋ยวครูมีนอ่านพาเด็กๆอ่านนกใหม่ดีกว่านะคะ หนูจะได้เตรียมตัวอ3ไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวอ3หนูต้องอ่านว่านออกกนก ต้องมีอกเข้ามาร่วมด้วยนะคะ นออกกนก ต่อไปรูประฆังนะคะระฆัง รออะระ คออะงอคัง ระฆัง ระฆังอย่าลืมว่าจะต้องใช้ตัวคอระฆังนะลูกไม่ใช้คอควายนะ ต่อไปเป็นรูปเข็มขัดค่ะ เอขอไม้ไต่คูมอเข็ม ขออะดอขัด เข็มขัดนะคะ ต่อไปเป็นรูปหวีลูก หวี หอวออีหวี หอวออีหวีนะคะ ต่อไปเป็นรูปขนมปังค่ะลูก ขอนอมอขนม ปออะงอปัง ขนมปัง ต่อไปรูปขวดค่ะ ขอวอดอขวด ขอวอดอขวด ต่อไปรูปเป็ดนะคะ เอปอไม้ไต่คูดอเป็ด เอปอไม้ไต่คูดอเป็ดนะคะ ต่อไปรูปพ่อไก่ลูก พออพอไม้เอกพ่อสระไอไม้มะลายกอไอไก่ไม้เอกไก่ พ่อไก่ หนูดูนะ พ่อไก่เขาจะมีหงอนอยู่ข้างบนหัวนะ เห็นไหมลูก เหมือนผมตั้งๆ ใช่ไหมลูก ถ้าพ่อไก่เขาจะมีนะ แต่ถ้าแม่ไก่เขาจะไม่มีนะคะลูก ต่อไปรูปกวาง กวอางอกวาง กวอางอกวาง ต่อไปรูปตุ๊กตานะคะ ตออุกอตุกไม่ตีตุ๊ก ตออาตา ตุ๊กตา ต่อไปค่ะ รูปขนมเค้กนะคะ ขอนอมอขนม เอคอกอเค้กไม่โทเค้ก ขนมเค้ก ต่อไปรูปจานนะคะ อ่านว่าจออานอจาน ต่อไปเป็นรูปโต๊ะเรียนนะคะลูก โต๊ะเรียน หนูเขียนเลย โอ ตอ อะ โตะ ไม่ตี โต๊ะนะคะ แล้วหนูก็เขียน A รอ อี ยอ นอ เรียน หรืออ่านว่า รอ เอีย นอ เรียนนะคะลูก โต๊ะเรียน ต่อไปค่ะ รูปเก้าอี้นะคะลูก A กอาเกาไม่โทเก้า อ อี อีไม่โทอี้ เก้าอี้เวลาหนูเขียนหนูต้องเขียน A กอาเกาไม่โทเก้านะคะ แต่เวลาหนูอ่านหนูต้องอ่านว่า กเอาเกาไม่โทเก้า ออีอีไม่โทอี้ เก้าอี้ ต่อไปรูปประตูค่ะ ปรอะประ ตออูตู ประตู ต่อไปรูปเท้านะคะ หนูเขียน A ทอ อาเทาไม่โทเท้า หรือหนูอ่านอีกอย่างหนึ่งว่า ทอเอาเทาไม่โทเท้านะคะลูก ต่อไปรูปนิ้วมือนะคะ อ่านว่า นออีวอนิ้วไม่โทนิ้ว มออือมือ นิ้วมือ ต่อไปค่ะ รูปข้อศอกลูก ขออขอไม่โทข้อ สออกศอก ข้อศอกข้อศอกเราใช้สอศาลานะคะ ไม่ใช้สอเสือนะลูก ต่อไปค่ะ เป็นรูปแพะนะคะเวลาหนูเขียนหนูต้องเขียนแอพออะแพะ แต่เวลาหนูอ่านหนูต้องอ่านว่าพอแอะแพะ พอแอะแพะนะคะลูก ต่อไปรูปกบนะคะเวลาเราเขียนเราต้องเขียนกบกบนะคะ แต่เวลาเราอ่านเราต้องอ่านว่ากโอบกบกโอบกบนะคะลูกต่อไปเป็นรูปปลา เป็นรูปปลานะคะอ่านเลยปลออาปลา ปลออาปลา ต่อไปรูปห่านค่ะลูกรูปสุดท้ายอ่านว่า หออานอหานไม้เอกห่าน หออานอหานไม้เอกห่านหน้านี้เรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆ โอเค เดี๋ยวเราเจอกันในหน้าถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมว่าเขียนเสร็จแล้วหนูจะต้องอ่านทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ